เกี่ยวกี่ตัวพี่
ตัวเดียว
เกี่ยวเสร็จแล้ว
มาตกปลาดุกตกปลาดุก จัดเลย
ข้างล่างยังมีต่อ ตรงหน้า
จัดเลย
ตรงข้างหน้า
เอ๊ะผมขอส่งตรงข้างๆพี่เปิ้ลดีกว่าของพี่จะโจเขา
บอกว่าลงโอ้โห
เลย
ยังไงเนวมันยังไง
ไม่รู้อะ
ต่อยัง
ยัง
เฮ้ย เป็นไงนิวเป็นไรปลาอะไรมึงอ่ะ
หมอ
เฮ้ยปลาดุกเขานับหนึ่งนะเว้ย
บอกแล้วจะไปเจอ
ไอ้นิว ดูหน้าเพชรดิ นี่ มาแล้วปลาดุกมาแล้ว มาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อย มันกินแล้วรู้สึกไงมั้งเนี่ย
เหมือนหมอดึงอะ50ตัวเกมนะ
มันใช่ นี่เป็นไง10ตัวเกมด้วย เอาเปล่า
แล้วแต่ได้หมด